ถ้าคุณพบเด็กขอทานที่ถูกมหาเศรษฐี ช่วยเหลือคุณคิดว่านั่นคือโชคชะตาที่เปลี่ยนชีวิต แต่หลังจากสิบปี ความจริงที่ถูกซ่อนเร้นกลับน่าตกใจกว่าที่ใครคาดคิด เด็กหญิงอีกคนที่มีใบหน้าเหมือนกันราวกระจกเงา เธอคือใคร และทำไมมหาเศรษฐีถึงปิดบังความลับนี้ไว้ตลอดมา เตรียมตัวพบเรื่องราวที่จะทำให้คุณขนลุก และไม่อาจละสายตาได้แม้แต่วินาทีเดียว เด็กหญิงตัวเล็กนั่งข้างถนนในค่ำคืนที่ฝนโปรยลงมาเบาๆ เสื้อผ้าของเธอขาดรุงริ่งเปียกชุ่ม และหนาวสั่นจนริมฝีปากสั่นระริก เสียงรถยนต์หรูแล่นผ่านไปทีละคันแสงไฟสะท้อนกับน้ำฝนบนพื้นถนนวาววับ ผู้คนเดินผ่านโดยไม่หันมามองราวกับว่าเธอไม่มีตัวตน มือเล็กของเธอยื่นออกไปขอเศษเงินเพียงเล็กน้อยเพื่อซื้อข้าวหนึ่งมื้อ แต่ไม่มีใครหยุด จนกระทั่งรถยนต์สีดำคันใหญ่คันหนึ่งจอดลงข้างเธออย่างช้าๆ กระจกเลื่อนลงเผยให้เห็นใบหน้าของชายชราที่มีรอยยิ้มอ่อนโยน สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเวทนา และแววบางอย่างที่อ่านไม่ออก เขาเอื้อมมือส่งผ้าเช็ดตัว และเชิญเธอขึ้นรถด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เด็กหญิงลังเลแต่ความหนาวและความหิวทำให้เธอต้องยอม รถยนต์แล่นออกจากถนนที่สกปรกสู่คฤหาสน์ที่สว่างไสวเหมือนดวงดาวบนฟ้า กลิ่นหอมของอาหารลอยมาตามลมเมื่อประตูใหญ่ถูกเปิดออก เป็นครั้งแรกที่เธอได้กินอาหารอุ่นๆจนท้องอิ่ม แต่ทุกคำที่กลืนลงไปหัวใจกลับรู้สึกแปลกประหลาด เหมือนสายตาของมหาเศรษฐีจับจ้องเธอตลอดเวลา เวลาผ่านไปเด็กหญิงเติบโตภายใต้การดูแลของเขา สิบปีเต็มเธอกลายเป็นหญิงสาวงดงามมั่นใจและเปล่งประกาย ทว่าในคืนหนึ่งกลิ่นฝนที่คุ้นเคยพัดเข้ามาอีกครั้ง เธอเดินผ่านห้องเก็บเอกสารเก่าเสียงประตูไม้ส่งเสียงเอียดดังในความเงียบ ความอยากรู้อยากเห็นพาให้มือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อเปิดแฟ้มเอกสารสีซีด ภาพถ่ายหนึ่งร่วงลงสู่พื้น เธอก้มลงเก็บและหัวใจหยุดเต้นในทันที ในภาพนั้นคือเธอเองในวัยเด็กขอทานริมถนน แต่ข้างๆไม่ใช่แค่เธอคนเดียว ภาพนั้นมีเด็กหญิงอีกคนที่มีใบหน้าเหมือนเธอราวกับเงาสะท้อน และใต้ภาพมีลายเซ็นของมหาเศรษฐีปรากฏอยู่ มือของเธอสั่นจนแทบถือภาพถ่ายไม่ไหว ดวงตาเบิกกว้างลมหายใจทีรัวเหมือนเพิ่งวิ่งหนีจากฝันร้าย หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมา ราวกับมีใครมากระซิบข้างหูว่าความจริงที่เธอเชื่อมาตลอดกำลังแตกสลาย เสียงนาฬิกาโบราณในห้องดังติ๊กตอกแต่ละจังหวะก้องสะท้อนในอก หญิงสาวเงยหน้ามองแฟ้มเอกสารที่ยังวางเรียงบนชั้น มือค่อยๆดึงออกมาอีกแฟ้มด้วยแรงสั่นสะท้านที่ควบคุมไม่ได้ ในแฟ้มนั้นเต็มไปด้วยเอกสารการรับเลี้ยงเด็ก เอกสารบางฉบับเก่าเกินกว่าจะอ่านชัด แต่ชื่อของเธอปรากฏอยู่หลายครั้ง ทว่าชื่ออีกชื่อหนึ่งก็อยู่คู่กันเสมอ ชื่อของเด็กหญิงที่หน้าตาเหมือนเธอราวกับฝาแฝด สายตาของเธอไล่ไปตามตัวอักษรทีละบรรทัด และแล้วคำคำหนึ่งก็แทงเข้าหัวใจเหมือนมีดคมกริบ การทดลอง ลมหายใจเธอติดขัดเหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง ร่างกายแข็งค้างไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว ในหัวเต็มไปด้วยคำถามเด็กหญิงอีกคนคือใครเหตุใดถึงไม่เคยถูกพูดถึง และทำไมมหาเศรษฐีถึงเก็บความลับนี้ไว้อย่างมิดชิด ทันใดนั้นไฟในห้องกระพริบวูบเหมือนจะดับ เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากทางเดินข้างนอก เธอกอดแฟ้มเอกสารแน่นรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะถูกจับได้ ประตูห้องค่อยๆถูกผลักเข้ามา แสงเงาของชายชราที่เธอเคารพรักปรากฏขึ้น ใบหน้ายิ้มอ่อนโยนที่คุ้นเคยบัดนี้ดูเย็นชาและน่ากลัวเกินบรรยาย สายตาของเขาแทงทะลุเหมือนอ่านใจได้ทุกความคิด เสียงทุ้มต่ำเอ่ยช้าๆทำให้เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ ในที่สุด เธอก็ได้รู้แล้วสินะ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักที่กระแทกกลางอก หญิงสาวก้าวถอยหลังมือที่ถือแฟ้มเอกสารสั่นไหวรุนแรง เด็กหญิงอีกคน เธอเป็นใครเสียงของเธอสั่นพร่า ชายชราหัวเราะเบาๆแต่กลับฟังเหมือนเสียงกรีดแทงหู เธอไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมด เพราะความจริงนั้นอาจทำให้เธอไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไป หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น ในห้องเก็บเอกสารอันมืดทึบกลิ่นฝุ่นผสมกลิ่นชื้นจากฝนที่สอดลอดหน้าต่าง เธอรับรู้ได้ว่าความจริงกำลังจะเปิดเผย และมันจะเปลี่ยนทุกสิ่งที่เธอเคยเชื่อมาตลอดสิบปี เธอยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น สายตาจ้องไปที่ชายชราแต่ในอกเต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดหวั่น เสียงฝีเท้าของเขาใกล้เข้ามาทีละก้าว แต่ละก้าวหนักหน่วงเหมือนตอกย้ำความลับที่เธอไม่อยากฟัง มือของเธอกำแฟ้มเอกสารแน่นจนกระดาษยับยุยี่ ดวงตาไล่ไปเห็นซองเล็กๆหล่นออกมาจากแฟ้มขณะตัวสั่น ซองนั้นมีตราสัญลักษณ์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นตราประทับรูปดวงตาที่จ้องมองอย่างลึกลับ เธอก้มลงหยิบขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกระดาษหัวใจเธอก็เต้นแรงราวจะทะลุอก ชายชราหยุดยืนตรงหน้าแววตาคมกริบจับจ้องที่มือเธอ วางซองนั้นลงเสียงเขาเย็นเฉียบ แต่เธอส่ายหน้าน้ำตาคลอดวงตาเต็มไปด้วยความดื้อดึง เธอฉีกซองออกด้วยแรงสั่นสะท้าน กระดาษข้างในร่วงหล่นลงมา เป็นรายงานละเอียดเกี่ยวกับโครงการเงา เอกสารบรรยายถึงการสร้างเด็กที่มีพันธุกรรมเหมือนกันเพื่อใช้ทดสอบบางสิ่ง บรรทัดสุดท้ายเต็มไปด้วยคำที่แทงทะลุใจ เด็กหญิงสองคน ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อพิสูจน์การคัดเลือกเพียงหนึ่งเดียว ลมหายใจเธอติดขัดร่างกายแข็งค้าง สายตาเบิกกว้างด้วยความตกใจและไม่อยากเชื่อ หมายความว่าเธอเอ่ยเสียงสั่นอีกคนคือฉันเอง ชายชรายิ้มบางแต่ความเย็นชาทำให้บรรยากาศในห้องหนักอึ้ง ใช่เขาตอบสั้นๆ เธอทั้งสองไม่ใช่เด็กกำพร้าที่ถูกช่วยเหลือ โดยบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ของการทดลองที่ฉันสร้างขึ้นมาเอง โลกทั้งใบของเธอเหมือนแตกสลาย เสียงฝนด้านนอกสาดกระทบกระจกหนักแน่นและไม่หยุดหย่อน ในอกของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและคำถามนับไม่ถ้วน เธอถอยหลังไปจนชนกำแพงความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลัง ชายชราเดินเข้ามาใกล้อีกก้าวแต่ตอนนี้เธอคือผู้รอดเพียงคนเดียวคำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกหัวใจเธอสั่นสะท้านความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็วใบหน้าของเด็กหญิงอีกคนรอยยิ้มที่คุ้นเคยเสียงหัวเราะที่เคยแบ่งปันทั้งหมดกลับกลายเป็นปริศนาที่เต็มไปด้วยความสยองเธอตะโกนถามทั้งน้ำตาแล้วอีกคนเธอหายไปไหนชายชราเงียบไปชั่วขณะก่อนจะเอ่ยคำตอบที่ทำให้ร่างกายเธอชาไปทั้งตัวอีกคนไม่เคยหายไปไหนเลยห้องทั้งห้องพลันเงียบงันเสียงฝนด้านนอกยังคงตกหนักแต่ความเงียบภายในกลับกดทับจนแทบหายใจไม่ออกหัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บแน่นในอกดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดกลัวและความไม่เข้าใจคำพูดของชายชราอีกคนไม่เคยหายไปไหนเลย ก้องสะท้อนในหัวซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอเริ่มหอบหายใจถี่ รัวราวกับอากาศรอบตัวถูกดูดหายไปทีละน้อยเธอถามเสียงสั่นพร่าหมายความว่าอะไรอีกคนอยู่ที่ไหนชายชราก้าวเข้ามาใกล้แสงไฟจากหลอดบนเพดานส่องให้เห็นเงาของเขาทอดยาวบนพื้นเหมือนอสูรกายริมฝีปากของเขาโค้งขึ้นเป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความลึกลับและน่าขนลุกอีกคนอยู่ที่นี่เสมอมาเสียงคำตอบแผ่วเบาแต่กลับก้องกังวานเหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจเธอหญิงสาวถอยหลังชนตู้เหล็กเสียงกระแทกดังสะท้อนก้องมือเธอสั่นไหวจนเอกสารร่วงหล่นกระจัดกระจายไปทั่วพื้นภาพถ่ายหล่นตรงหน้าภาพของเธอและเด็กหญิงอีกคนที่มีใบหน้าเหมือนกันราวกระจกเงาทว่าในมุมภาพเธอเห็นเครื่องจักรประหลาดอยู่เบื้องหลังสายไฟจำนวนมากเชื่อมต่อเข้ากับร่างเล็กของเด็กหญิงคนนั้นความหนาวเย็นไหลผ่านสันหลังเหมือนน้ำแข็งแทงลึกเข้าไปเธอค่อยๆเงยหน้ามองชายชราคุณทำอะไรกับเธอเสียงถามเต็มไปด้วยความสิ้นหวังชายชราแค่นหัวเราะเบาๆแต่เสียงนั้นดังสะท้อนก้องในห้องแคบฉันไม่ได้ทำร้ายเธอฉันเพียงเก็บรักษาเธอไว้คำว่าเก็บรักษาทำให้เธอแทบขาอ่อนในหัวเธอเต็มไปด้วยภาพน่าสะพรึงร่างของเด็กหญิงที่อาจถูกขังถูกผูกมัด หรือถูกทำให้ไม่อาจเติบโตได้ตามปกติหญิงสาวกรีดร้องด้วยความสับสนทำไมทำไมต้องทำแบบนี้ดวงตาของชายชราวาวับเขาโน้มตัวลงใกล้ห่างเพียงแค่ลมหายใจเสียงกระซิบของเขาเย็นเยียบและคมกริบราวกับมีดเพราะเธอคือผลลัพธ์ที่สมบูรณ์ที่สุดเธอสะดุ้งสุดตัวน้ำตาเอ่อคลอทุกถ้อยคำเหมือนโซ่ตรวนที่พันธนาการหัวใจให้จมดิ่งสู่ความมืดทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากชั้นใต้ดินเสียงคล้ายการกระแทกเบาๆซ้ำๆเหมือนมีใครบางคนพยายามเคาะกำแพงเธอหันขวับไปทางเสียงนั้นดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ ชายชราหันตามเช่นกันแต่รอยยิ้มของเขากลับกว้างขึ้น นั่นไงเธอได้ยินแล้วหัวใจหญิงสาวแทบหยุดเต้นเสียงเคาะนั้นดังขึ้นเรื่อยๆชัดเจนขึ้นและเร่งจังหวะมากขึ้นเหมือนเสียงเรียกจากความมืดที่ถูกซ่อนเร้นมานานเสียงเคาะดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องเก็บเอกสารดังก้องลงสู่กระดูกสันหลังของเธอจนเย็นเยียบทุกครั้งที่เสียงนั้นดังขึ้นหัวใจเธอเต้นแรงขึ้นเหมือนจะระเบิดเธอก้าวถอยหลังดวงตาไม่ละจากบานประตูเหล็กที่อยู่ปลายทางเดินสลัวชายชราหันมามองเธอด้วยแววตาที่เย็นชาแต่ริมฝีปากกลับโค้งยิ้มเสียงนั้นคือสิ่งที่เธอควรได้ยินมานานแล้วหญิงสาวส่ายหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มไม่ฉันไม่อยากเชื่อฉันไม่อยากรู้ความจริงนี้แต่เสียงเคาะกลับดังแรงขึ้นเหมือนมีใครบางคนกำลังดิ้นรนร้องขอความช่วยเหลือเสียงนั้นก้องสะท้อนผนังคอนกรีตมันไม่ใช่แค่เสียงธรรมดามันคือเสียงของชีวิตที่ถูกกักขังเธอกำมือแน่นจนเล็บจิกเข้าฝ่ามือก้าวขาอย่างลังเลแต่หัวใจกลับพาให้เธอเดินตรงไปทางเสียงนั้นประตูเหล็กหนาทึบตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าราวกับเฝ้าความลับที่น่ากลัวที่สุดในโลกเธอเอื้อมมือไปแตะมือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้โลหะเย็นเฉียบแทงผ่านผิวหนังทำให้สติแทบหลุดลอยชายชราก้าวเข้ามาใกล้เสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังชัดอย่าเปิดมันเขาเอ่ยเสียงเข้มแต่คำสั่งนั้นกลับทำให้เธออยากเปิดมากกว่าเดิมความกลัวผสมความอยากรู้อยากเห็นกลายเป็นพลังบังคับให้เธอหันลูกบิดเสียงกลไกเก่าคร่ำคร่าดังกึกกักเมื่อบานประตูเปิดออกกลิ่นอับชื้นและกลิ่นสนิมก็พุ่งออกมาอย่างรุนแรงเธอยกมือขึ้นปิดจมูกแต่ดวงตายังคงมองเข้าไปในความมืดข้างในแสงไฟริบหรี่เพียงดวงเดียวส่องลงมาจากเพดานและตรงกลางห้องมีร่างเล็กนั่งกอดเข่าด้วยความอ่อนแรงเธอเบิกตากว้างหัวใจแทบหยุดเต้นเด็กหญิงคนนั้นหน้าตาเหมือนเธอทุกกระเบียดนิ้วเส้นผมยาวรุงรังปากแห้งแตกดวงตาววอนเหมือนกำลังร้องขอชีวิตเสียงเคาะที่ได้ยินมาตลอดก็คือเสียงของเธอที่พยายามขอความช่วยเหลือหญิงสาวทรุดเข่าลงน้ำตาไหลไม่หยุดนี่มันเป็นไปไม่ได้ชายชราก้าวเข้ามาในห้องเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังสะท้อนนี่แหละความจริงที่เธอไม่เคยพร้อมจะเผชิญสองชีวิตที่เหมือนกันแต่ถูกสร้างมาเพื่อให้เหลือเพียงหนึ่งเดียวหญิงสาวเงยหน้ามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธและความเจ็บปวดเธอตะโกนทั้งน้ำตาคุณไม่มีสิทธิ์คุณทำลายชีวิตของเราแต่ชายชราเพียงยิ้มบางๆในขณะที่เสียงสะอื้นของเด็กหญิงอีกคนยังคงสะท้อนอยู่ในความมืดของห้องใต้ดินหญิงสาวทรุดลงกับพื้นมือกุมอกที่เต้นแรงจนเจ็บปวดดวงตาจับจ้องไปที่ร่างเล็กตรงหน้าเหมือนกำลังมองกระจกเงาที่สะท้อนความจริงอันโหดร้ายเสียงสะอื้นของเด็กหญิงอีกคนดังสั่นเครือแผ่วเบาแต่กรีดลึกลงในหัวใจ ช่วยด้วย พาฉันออกไป เสียงนั้นพร่าแหบเหมือนผู้ที่ใช้แรงร้องขอมานับพันครั้ง หญิงสาวค่อยๆคลานเข้าไปใกล้มือสั่นเทาเอื้อมไปแตะร่างนั้น ผิวหนังของเด็กหญิงเย็นเฉียบราวกับร่างกายแทบไม่มีชีวิตเหลืออยู่ น้ำตาไหลอาบแก้มเมื่อสัมผัสได้ถึงความทุกข์ทรมานที่อีกฝ่ายแบกรับมานานหลายปี ชายชราก้าวเข้ามายืนอยู่เหนือทั้งสองร่างสูงใหญ่ ทอดเงามืดทับลงมาเหมือนนักโทษถูกผู้คุมคุมขัง น้ำเสียงเขาเรียบเย็น เธอไม่ควรเจอหน้าอีกคน มันจะทำลายทุกสิ่งที่ฉันสร้าง หญิงสาวหันขวับขึ้นดวงตาแดงก่ำด้วยความเกลียดชัง สิ่งที่คุณสร้าง คือกรงขังและความทุกข์ทรมาน เสียงสะท้อนคำพูดของเธอก้องไปทั่วห้องใต้ดิน แต่ชายชราไม่สะทกสะท้านเขาก้าวเข้ามาใกล้อีก เธอต่างหากที่ถูกเลือกให้อยู่รอดเธอควรขอบคุณไม่ใช่ต่อต้าน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดกลางหัวใจ หญิงสาวกอดร่างเด็กหญิงอีกคนแน่นขึ้น กลิ่นฝุ่นและสนิมในห้องผสมกับกลิ่นอับของเหงื่อที่ติดอยู่บนร่างเล็ก ทุกอย่างตอกย้ำว่านี่ไม่ใช่ฝันร้าย แต่คือความจริงที่โหดร้ายที่สุด เธอส่ายหน้าน้ำเสียงสั่นเครือแต่หนักแน่น ฉันไม่สนใจว่าใครถูกเลือก ฉันจะไม่ทิ้งเธอไว้ที่นี่ ทันใดนั้นเด็กหญิงที่อ่อนแรงค่อยๆเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา แววตานั้นสะท้อนความหวังเล็กน้อยที่ยังหลงเหลือ มือเล็กๆยกขึ้นจับแขนหญิงสาวแน่นเหมือนกลัวว่าจะถูกพรากไปอีก หัวใจเธอแทบแตกสลายเมื่อได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เราคือคนเดียวกัน อย่าปล่อยฉันตาย คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายเธอเย็นวาบร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัว ชายชรามองภาพตรงหน้าด้วยสายตาเย็นเยียบ ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเหมือนคำตัดสิน เธอไม่เข้าใจ หากสองคนมีชีวิตอยู่พร้อมกันโลกจะไม่ยอมรับความจริงนี้ ต้องเหลือเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น บรรยากาศในห้องมืดทึบหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฝนด้านนอกดังหนักขึ้นกลายเป็นจังหวะราวกับเสียงกลองแห่งชะตากรรม หญิงสาวกอดร่างอีกคนแน่นขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความมุ่งมั่น ภายในใจมีเพียงเสียงหนึ่งที่ก้องกังวาน ไม่ว่าความจริงจะโหดร้ายเพียงใด เธอจะไม่มีวันยอมเสียอีกครึ่งหนึ่งของตัวตนไปอีกครั้ง หญิงสาวหอบหายใจแรงดวงตาแดงก่ำแต่เปี่ยมด้วยความมุ่งมั่น เธอประคองร่างเด็กหญิงอีกคนให้ยืนขึ้นแม้ร่างนั้นจะอ่อนแรงจนแทบทรงตัวไม่อยู่ เสียงฝนด้านนอกยังคงกระหน่ำแต่ในใจของเธอกลับชัดเจนยิ่งกว่าครั้งไหน ชายชรายืนขวางตรงประตูร่างสูงใหญ่ ทอดเงามืดคล้ายกำแพงที่ไม่อาจผ่านพ้น เธอไม่สามารถพาเธอทั้งสองคนออกไปได้เสียงของเขาเย็นเยียบ หญิงสาวก้าวไปข้างหน้าแม้ขาจะสั่นแต่หัวใจกลับแข็งแรงดั่งเหล็กกล้า ฉันจะไม่เลือกอีกต่อไปไม่ว่าคุณจะสร้างกฎอะไรขึ้นมาฉันจะทำลายมันทั้งหมด เด็กหญิงในอ้อมแขนหันมามองด้วยแววตาอ่อนแรง แต่เต็มไปด้วยความหวังที่สั่นระริก ดวงตาสองคู่ที่เหมือนกันราวเงาสะท้อนสบกันน้ำตาหยดสุดท้ายไหลอาบแก้มทั้งสอง ในชั่วขณะนั้นหญิงสาวรู้สึกว่าพลังบางอย่างก่อเกิดในอก เป็นพลังของการยอมรับการให้อภัย และการหลอมรวมความจริงทั้งหมด เธอก้าวไปตรงหน้าชายชรา ดวงตาแน่วแน่สั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด แต่เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว คุณบอกว่าโลกจะยอมรับได้เพียงหนึ่ง แต่ฉันจะทำให้โลกเห็นว่าเราทั้งสองสมควรมีชีวิต ชายชราสะดุ้งเล็กน้อยแววตาที่เคยมั่นคงกลับสั่นไหว รอยยิ้มเย็นชาที่เคยมีหายไปเหลือเพียงใบหน้าที่เต็มไปด้วยความพ่ายแพ้ หญิงสาวพาอีกคนก้าวผ่านเขาไปทีละก้าว เสียงประตูเหล็กปิดลงเบื้องหลังราวกับตัดขาดจากความมืดและความลับที่ถูกซ่อนเร้น เมื่อออกมาสู่แสงไฟภายนอกกลิ่นฝนสดชื่นปะทะเข้ามา เธอสูดลมหายใจลึกรู้สึกเหมือนเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง เธอกุมมืออีกฝ่ายไว้แน่นดวงตาสบกันด้วยคำสัญญาที่ไม่จำเป็นต้องเอ่ยเป็นคำพูด สองร่างที่เหมือนกันก้าวเดินออกจากเงามืดสู่เส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ครั้งนี้ ไม่ว่าจะยากเย็นเพียงใดพวกเธอจะไม่ถูกพรากจากกันอีกต่อไป เพราะความจริงของตัวตนไม่ได้อยู่ที่ว่าใครรอดหรือใครถูกเลือก แต่คือการที่ทั้งสองมีชีวิตอยู่ และเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน เสียงฝนซาลงทีละน้อย ท้องฟ้าเริ่มเผยแสงรุ่งอรุณที่อบอุ่น และนี่คือการเริ่มต้นบทใหม่ของสองชีวิตที่เคยถูกสร้างมาเพื่อแตกแยก แต่กลับเลือกที่จะรวมกัน เพื่อเผชิญโลกด้วยหัวใจเดียวกันตลอดไป